เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวง สิบสอง ราศีนะคะ รายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าโอ้แป๊บๆนี่คือสิ้นปีแล้ว ไวมาก ไวมากจริงๆนะคะเขาเรียกว่าเอ่อเหมือนกิ่งฟ้าเหมือนเพิ่งทำนายแบบดวงต้นปีไปเองนั้นตอนนี้คือสิ้นปีแล้วอะค่ะอ่าฉะนั้นก็ถือว่าอ่าเป็นคลิปดวงรายเดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกแปด เนอะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลย หรือกดตรง time stamp ใต้ description ได้เลยนะคะอ่าก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำนายกิ่งฟ้าต้องมีการเกริ่นเป็นประจำเพื่อเตือนสติทุกท่านว่าอันนี้เป็นทำนายโดยภาพรวม general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ขอให้ดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่าแล้วก็อย่างเช่นเดิมกิ่งฟ้าเป็นคนที่พูดเร็วโดยทุนเดิมนะคะ มาตลอด สิบ ปีที่ทำ YouTube มานะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้นะคะ เป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดนะคะ อย่างเช่นเดิมกิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอว่าสามารถคลิกด้านขวาบนเป็นฟันเฟืองได้เลย ถ้าท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะอ่าก็กดได้เลย มันจะเขียนว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือปกติแบบนี้อ่าความเร็วแบบแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ฟังต่อเนื่องเพลินๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงแล้วแต่ใจต้องการได้เลยก็กดในปุ่มนั้นที่กิ่งฟ้าเพิ่งบอกไปนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะคะทำนายจากไพ่พิเนตไพ่ทาโรต์แล้วก็อาจจะเสริมด้วยไพ่ไทยอย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับราศีกันย์ค่ะ Guidance Empowerment Three of Pentacles, Knight of Wands, Eight of Pentacles, The Strength, Three of Swords,
Eight of Cups, The Hermit, The Moon, Eight of Swords, Two of Swords, The Chariot, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ เป็น King of Pentacles โอเค เดี๋ยวกิ่งฟ้าขออนุญาตจับหนึ่งใบเป็นใบพิเศษให้นะคะ เป็นการเช็คความรู้สึกหรือคำแนะนำแล้วกันอ่ะแล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ขออนุญาตหยิบสักครู่ โอเค ได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนิดหนึ่งนะคะ A wish never bears pain to prove love นะคะอ่ะในช่วงระยะเวลาเดือนธันวาคมเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะมีการหลุดพ้นจากสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวด หรือว่าอาจจะเป็นการหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่ หรือสิ่งที่มันเลวร้ายก็ได้นะคะ อันนี้คือกิ่งฟ้าเสริมจากหน้าไพ่ให้นะคะ แล้วก็นี่เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่โอ้ไพ่ขึ้นดีมากเลิศนะเนี่ยให้ความสำคัญกับตัวเองให้มาก หรือเขาเรียกว่าให้ความสำคัญหรือโฟกัสในเรื่องของคำว่าสติมากกว่านะคะในในกรณีนี้เนี่ยไพ่บอกอย่างนี้นะแล้วก็อย่าทนกับสิ่งที่ทำร้ายจิตใจอีกนะคะคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้โอ้ไพ่แบบพลังงานบวกให้กับคุณมากนี่คุณเลิศมากนะคะอ่ะเอาจริงป่ะไม่เอาเอาแบบพูดแบบ อ่าไม่อยากให้คุณหลงระเริงเนาะช่วงระยะเวลานี้กิ่งฟ้ามองว่าดวงของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมาก แต่มันก็จะมีคำเตือนขอคำเตือนก่อนเล็กน้อยละกันนะคะ อย่างที่กิ่งฟ้าเตือนอ่าเหมือนไพ่บอกแหละในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดอ่ะคุณต้องสลัดออกไปให้ได้ด้วยเนาะอ่าบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะกังวลหรือกลัวหรือวิตกจริตไปล่วงหน้าหรือคิดซ้ำไปซ้ำมาหรือว่าวนอยู่ในอ่างเนี่ยคือมันเกิดขึ้นได้กับหลายๆคน อันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจนะคะ แต่กิ่งฟ้าอยากจะบอกและเป็นกำลังใจให้คุณว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราไม่สามารถควบคุมมันได้ คุณต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วปรับปรุงแก้ไขหรือเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้นที่บางทีมันอาจจะมันเกิดขึ้นไปแล้วอะสิ่งที่เราทำได้คือแก้ที่ใจตัวเอง หรือว่าแก้ที่ตัวเรา หรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วมันคือบททดสอบบทเรียนให้กับเราก็ได้ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเออยังไม่เกิดขึ้นเลยแต่กังวลไปล่วงหน้าแล้ว บางทีมันอาจจะดึงพลังงานต่างๆที่มันไม่ดีเข้ามาได้ง่าย สิ่งที่กิ่งฟ้าจะบอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าผลจะออกมาดีหรือไม่ดีอย่างน้อยเราทำเต็มที่กิ่งฟ้าเชื่อว่ามันดีเสมอเป็นกำลังใจให้กับคุณมากๆนี่ไพ่จริงๆขึ้นดีนะ แต่มันจะเป็นแค่เรื่องอารมณ์เรื่องความคิดที่บางทีเราอาจจะแบบตีตนไปก่อนอะกังวลไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าสมมติเราแบบ ต้องบอกก่อนว่าในกรณีบางคนรู้สึกว่าตัวเองเป็น perfectionist คือต้องเป๊ะต้องดีไม่ดีฉันไม่โอเคอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างมันต้องหย่อนลงมาบ้าง อย่าตึงจนเกินไป มันทำให้เราตึงแล้วมันไม่มีความสุขนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องปิดหูปิดตาในบางเรื่อง แต่ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องเราต้องปิดหูปิดตา บางเรื่องเนี่ยที่รู้สึกว่าเออพอเหอะบางทีมันไม่จำเป็นจะต้องใส่ใจ ต้องปลงและปล่อยวางให้เป็น ฝึกในการปล่อยวางให้ได้เท่านั้นเองนะคะอ่ะแล้วก็มันอาจจะมีการจบลงจากบางสิ่งบางอย่าง แต่บางคนอาจจะบอกว่าเออเจ็บปวดมาจริงๆ หรือเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจหรือว่าผิดหวังจากอะไรบางอย่างในชีวิตมาก็ได้นะคะ แต่ต่อจากนี้เนี่ยคุณกำลังจะเจอเรื่องราวดีๆนะคะ และที่สำคัญช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคะ หรืออ่ะคุณอาจจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตา หรืออาจจะมีคนสนใจใน
ศักยภาพความสามารถหรือผลงานของเรา หรือว่าสนใจในตัวคุณก็เป็นได้ แต่ช่วงนี้คุณจะมีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น รวมถึงถ้าใครเป็นคนที่หมั่นกระทำสิ่งที่ดี หมั่นตั้งใจเพียรพยายามมาโดยตลอด มีความอดทนในการดำเนินชีวิต กิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งดีๆพลังงานดีๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณทุกคนแน่นอน แต่ถ้าเรากระทำสิ่งดีนะ แต่ถ้าเราไม่ได้กระทำสิ่งดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเขาอยากจะช่วยเหลือเรา ให้ให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณเองอาจจะแปลว่าเออทำงานอะไรก็ตามแต่ค่อนข้างที่จะดีหรือราบรื่น หรือว่ามันอาจจะมีคนมาว่าจ้างงานเราเยอะ หรืออาจจะแปลว่าช่วงนี้บางคนอาจจะได้งานก็ได้ หรือว่าได้งานที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ แล้วมีการก้าวกระโดดในชีวิต ช่วงนี้คุณจะเหมือนมีฝีมือหรือมีศักยภาพอะไรที่มันแบบมันฟื้นฟูหรือเพิ่มเติมหรือพรสวรรค์คุณค้นพบมันก็ได้เห็นไหมมันเป็นเหมือนการ up level ในเรื่องของศักยภาพความสามารถหรือการดำเนินชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Temperance Justice Five of Cups Two of Pentacles Judgment Ace of Cups นะคะอ่ะไพ่ขึ้นจริงๆขึ้นว่าคืออ่ะต้องบอกนี่กิ่งฟ้าเหมือนเตือนไปแล้วนะไม่ได้ตั้งใจจะทำนายหรือพูดซ้ำนะคะไม่ได้อยากย้ำๆอะไรบ่อยๆหรอกกิ่งฟ้าก็เชื่อว่ามีใครชอบอะไรย้ำๆบ่อยๆหรอกแต่ไพ่อะมันจะขึ้นลักษณะเรื่องอารมณ์เรื่องจิตใจนะคะในเรื่องของการทำงานบางทีมันอาจจะมีผิดหวังเสียใจบ้างหรือมันอาจจะมีอุปสรรคที่เราต้องแก้ไขแต่ถามว่าสุดท้ายเราแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้แต่คุณเองต้องควบคุมสติและอารมณ์เท่านั้นเองในเรื่องของการทำงานนะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่าเอองานตรงนี้เราทำไม่สำเร็จเราอาจจะอาจจะโดนให้มาปรับปรุงแก้ไขอะไรต่างๆมองซะว่านั่นคือประสบการณ์ที่จะทำให้เราแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะแต่ไพ่ขึ้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ประหนึ่งว่าการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นสิ่งใหม่แล้วก็ที่ผ่านมาถ้าเราไม่ได้รับความยุติธรรมเราจะได้รับความยุติธรรมแต่ถ้าที่ผ่านมาเราตั้งใจเพียรพยายามตลอดความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ถ้าเราขี้เกียจไม่ได้ตั้งใจผลมันก็คือของการกระทำมันก็เกิดขึ้นนะคุณทำยังไงก็ได้แบบนั้นนะคะแต่ดวงชะตามันขึ้นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานบางคนอาจจะบอกว่าเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่เปลี่ยนย้ายแผนกสาขาบางคนอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานไปเลยบางคนอาจจะแปลว่าอยู่ทำงานที่เดิมแต่แค่ว่าขยับขยายกิจการทำอย่างอื่นหรือทำหน้าที่อื่นเพิ่มเติมก็ได้หรืออาจจะต้องเปลี่ยนไปทำหน้าที่อื่นอ่ะเหมือนแบบประหนึ่งว่า action ของเรามันต้องไป take action ส่วนอื่นๆและหรืออาจจะแบบมีงานที่มันแบบ ยิ่งใหญ่ขึ้นที่เราจะต้องจัดการนะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่าเออออกจากงานประจำไปทำอาชีพเสริมอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลักเป็นได้หมดเลยนะคะแต่ไพ่ขึ้นโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆกำลังเข้ามาหรือมีคนมอบโอกาสหรือยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณและคุณอาจจะต้องรีบคว้าโอกาสตรงนั้นเอาไว้นะคะประมาณนี้แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเออทำอะไรหลากหลายอย่างจริงๆเออมันก็จะเป็นลักษณะคำว่า multitasking หรือว่าอาจจะมีหลากหลายอย่างที่มันเข้ามาทำให้เราจะต้องจัดการประหนึ่งงานลาดงานหลวงฉันต้องจัดการงานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่มันอ้าวมันมาอีกแล้วจ้าฉะนั้นสิ่งที่เราดูดวงคืออะไรคะเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงเราแค่จะต้องเอ่อเขาเรียกว่า วางแผนชีวิตให้ดีขึ้น ถ้าเราวางแผนเป็น step เป็นขั้นตอนว่าอันไหนต้องทำก่อนก่อน หรืออันไหนสำคัญต้องทำก่อน อันไหนทำทีหลังเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงได้ กิ่งฟ้ามองว่ามันเป็นการฝึกการแบบเหมือน arrangement อะค่ะการจัดการการวางแผนหรือการวางแผนต่างๆ ให้ดีมากยิ่งขึ้น กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณเอาตัวรอดได้ค่ะ คุณไม่ต้องห่วงในเรื่องการทำงานของคุณนะคะ และคุณสามารถควบคุมทุกอย่าง มีอำนาจบารมีต่างๆ ในการควบคุม แต่บางคนอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นก็มีโอกาสสูงเหมือนกัน อ่า โอเค จริงๆถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ กิ่งฟ้าแค่เตือนเรื่องเดียวเลย สภาวะจิตใจ ความคิด อย่าให้อารมณ์และความคิดมาตีกับตัวคนเองได้ อย่าไปคิดอะไรที่แบบมันเป็นแง่ที่มันไม่ดีจนเกินไปนะคะ เรามาดูเรื่องการเรียนการศึกษาค่ะ การเรียนการศึกษาช่วงนี้จริงๆไพ่อะมันขึ้นว่าตัวเราเองบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนโยกย้ายอ่าเขาเรียกว่าซิ่วเปลี่ยนย้ายคณะเป็นได้ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเออมี plan จะไปเรียนต่ออ่าต่างๆ หรือเรียนต่อต่างประเทศได้หมดเลยค่ะ ถือว่าดี แต่ไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการ กำลังหาลู่ทางหาลาดราว หรือเป็นหนึ่งว่าการเก็บเงินหรือว่าบางคนอาจจะพยายามชิงทุนก็เป็นได้ พลังงานของช่วงนี้ในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยมันจะโดดเด่นในเรื่องของการแสวงหา หรือว่าช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่าต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่าเยอะเหมือนกันนะคะ หรือบางคนอาจจะได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆก็เป็นได้นะคะแต่หลักๆเลยคือช่วงนี้บางคนอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับค่าเรียนเยอะพอสมควรถ้าคุณจะกำลังเรียนอยู่หรือกำลังจะไปเรียนต่ออะไรก็ตามแต่มันเหมือนกับว่าเงินต้องพร้อมอ่าหรือว่า เวลาต้องพร้อมใจต้องพร้อมหลายๆอย่างด้วยประมาณนี้นะคะไพ่จะบอกแค่นี้นะคะสำหรับเรื่องการเรียนสำหรับในเรื่องของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้าง The Sun ขึ้นมาเลย Six of Swords นะคะ The Fool Queen of Cups Ace of Pen อ่า Ace of Wands นะคะ Seven of Cups อ่า Nine of Cups การเงินของคุณช่วงนี้คุณใช้เงินเก่งเอ่อต้องบอกแบบนี้นะว่าเอ่อเงินจะเดือดร้อนไม่เดือดร้อนอยู่ที่การใช้จ่ายตังค์ของคุณเลยนะในเดือนนี้นะคะแต่ถามว่ามันมีโอกาสช่องทางในการทำเงินมีมีค่ะมีการเงินของคุณอ่ะจริงๆไม่ได้แย่อะไรแต่คุณใช้เงินเก่งหรือบางทีอาจจะมีเหตุต้องใช้ตังค์ถ้ามันเป็นจำเป็นเป็นความจำเป็นที่ต้องใช้ตังค์ก็ต้องใช้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะนะแต่ถ้าอะไรที่แบบ ช่วงนี้กิเลสตัณหาอะไรตัดทิ้งไปให้ได้อะไรรู้สึกว่าเราเวลากิ่งฟ้าจะซื้อของอย่างหนึ่งกิ่งฟ้าต้องพูดยอมรับตรงๆอันนี้คือขอโทษที่ต้องพูดถึงเรื่องตัวเองแต่ให้ให้เห็นภาพนะกิ่งฟ้าเป็นคนใช้ตังค์เก่งค่ะ แม่กิ่งฟ้าตัวกิ่งฟ้าเหมือนกันเป๊ะเลยทั้งแม่กิ่งฟ้าต้องผัดกันห้ามนะคะอย่าเพิ่งซื้อมันจำเป็นไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นการคำถามแบบกิ่งฟ้าจะถามตัวเองประมาณเกือบสามครั้งมันไม่ได้เป็นการย้ำคิดย้ำทำแต่เพื่อทำให้เรารู้ว่าเออเราเรารู้เราตนตัวเองแล้วว่าเราใช้ตังค์เก่งแล้วก็ถามสิ่งนี้จำเป็นไหมต้องใช้ตอนนี้ป่ะหรือว่าจ่ายตายจ่ายตังไปแล้วเออเราจะมีเงินเหลือใช้ไหมอ่ะมันจะเป็นคำถามเนี่ยกิ่งฟ้าจะถามอยู่สามอย่างเนี่ยคุณลองถามตัวเองกลับไป มันเหมือนเป็นจิตวิทยาเนาะแบบว่าอืมจำเป็นไหมถ้าไม่จำเป็นไว้ก่อนก็ได้แล้วเราไม่มีแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วพอใช้จ่ายตังค์แล้วอ่ะเงินจะเหลือไหมเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นไหมอะไรเงี้ยบางคนแบบช้อปปิ้งจนกระทั่งไม่มีเงินกินข้าวอันนี้เปรียบให้เห็นภาพมันมี shopaholic อย่างนั้นจริงๆนะคะคนคนรู้จักกิ่งฟ้าได้แหละคือแบบช็อปจนกระทั่งแบบว่าเงินกินข้าวอืมหายไปไหนหมดมันเป็นถึงขั้นนั้นก็มีมันมีคนแบบนี้นะคะจะได้เลยบอกว่าคุณอย่าเป็นถึงขั้นนั้นเพราะไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คุณใช้เงินเก่งมากจริงๆหรือว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่เยอะแต่ถ้าบางคนบอกว่าอ๋อเป็นช่วงนี้เอาเงินแบบไปลงทุนหลากหลายด้านอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าลงทุนมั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 นต้องยอมรับว่ามันมีความเสี่ยงเป็นปกติแต่ถ้าคุณวางแผนอย่างดีไม่มีปัญหาแน่นอนลงทุนได้ค่ะบางคนอาจจะใช้เงินช่วงนี้ไปกับการลงทุนทำนู่นทำนี่เยอะหรือมันมีโปรเจกต์ล้านแปดพันเก้าหรือว่าต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มเพื่อเอามาต่อยอดในการทำงานได้ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอ่าหรือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเอามาต่อยอดได้เป็นประโยชน์ได้หรือเรียนเพื่อเพื่อให้รู้อะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบหรือไม่ได้เลยอะไรที่มันเป็นแบบการลงทุนหรือการเรียนหรือว่าใช้เงินไปกับสิ่งที่มันสามารถต่อยอดในอนาคตได้กิ่งฟ้ามองว่าดีใช้เงินไปเลยแต่ก็ต้องดู limit ตังค์ของตัวเองเท่านั้นเองแต่ขอนิดนึงก็คือช่วงนี้เดือนนี้อย่าใช้ตังค์ให้มันสิ้นเปลืองเพราะว่าบางคนอาจจะหมดไปกับปาร์ตี้สังสรรค์หรืออาจจะหมดไปกับของฟุ่มเฟือยของสุรุ่ยสุร่ายหรือว่าถ้าหมดไปกับของกินไม่ว่ากันแต่ก็คือดู limit นิดนึงแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้บางคนอาจจะหมดไปกับการเข้าสังคมงานอีเวนต์หรือหมดไปกับของที่เรียกว่ามีความฟุ่มเฟือยสูงเท่านั้นเองนะจ๊ะโอเค ถัดไปสำหรับในเรื่องความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างคนโสดสนิทอู้จะบอกว่าอะขอเปิดแค่สองใบจะบอกว่าไพ่ขึ้น Two of Cups กับ Six of Pentacles ขึ้นมามีโอกาสที่คุณจะเจอคนที่ใช่สูงมากนะคะถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองมีวงเล็บด้วยนะถ้าเราเองไม่ได้แบบปิดกั้นตัวเองเราอาจจะแบบว่าเออพร้อมที่จะมีใครแล้วเราก็แบบไปเจอคนใหม่ๆบ้างหรือไปเจอเข้าสังคมบ้างเงี้ยมันมีโอกาสเจอค่ะมีโอกาสเจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีหรือเจอเนื้อคู่ได้เหมือนกันไม่พูดเยอะค่ะมีโอกาสเจอค่ะใครสักคนเพราะว่ากิ่งฟ้าย้อนไปพูดคำเดิมคุณมีเสน่ห์ค่ะในเดือนนี้นะคะย้อนไปฟังคำแรกที่กิ่งฟ้าพูดเลยคุณมีเสน่ห์นะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะเป็นยังไงถ้าคุยกันมาสักระยะหนึ่งคุยกันมาแบบ ต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกันจริงๆนะคะกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสพัฒนากันสูงถึงขั้นมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเพิ่งเริ่มคุยกันแล้วก็เดี๋ยวคุยบ้างเดี๋ยวไม่คุยบ้างหรือว่าคุยแล้วมันมันมีความง้องแง้งกันตั้งแต่ต้นยังไม่ทันได้คบกันเป็นแฟนมีความง้องแง้งกิ่งฟ้ามองว่าไม่ใช่นะคะอาจจะคงอาจจะออกออกจากกันไปเพราะว่าพลังงานมันขึ้นการหมุนเวียนมันหมายถึงว่าอาจจะได้ไปต่อสานสัมพันธ์ต่อกับคนที่ใช่หรือคนที่แบบรู้สึกว่าเออพอเป็นไปได้แต่ก็อาจจะมีการหลุดพ้นหรืออาจจะแปลว่าออกจากคนที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะก็คือยังไม่ถึงขั้นได้เป็นแฟนกันก็คือไม่ชัดเจนสำหรับคนที่ มีคู่นะคะหรือมีแฟนเป็นยังไงบ้าง Seven of Pentacles จะเจ็ดขึ้นมานะคะ The Hierophant Two of Wands โอเค สำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าไปได้เรื่อยๆดีนะคะแต่จริงๆแนะนำนะว่าถ้าอยากให้แบบความสัมพันธ์ไปต่อกันได้ดีไปกระชับความสัมพันธ์บ้างไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศบ้างก็ดีนะคะหรือไปเช้าเย็นกลับหรือไปสถานที่แบบสมมติบางคนบอกว่าอยากไปเดินสวนสาธารณะอยากไป นั่งจิบกาแฟจิบมัทฉะแบบที่ร้านคาเฟ่ต่างๆเนี่ยได้เนี่ยไปเช้าเย็นกลับหรือว่าไปเดินห้างก็ได้อะตากแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดีนะคะมันจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นไม่มีปัญหาอะไรค่ะแค่แค่ว่าช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าเออเขาบอกให้ไปท่องเที่ยวกันบ้างไปกับแฟนของคุณอ่าหรือว่าเนี่ยกับกับกับคู่ของคุณนั่นแหละสำหรับคนที่แต่งงานแล้วคนที่แต่งงานในช่วงนี้อ่ากิ่งฟ้ามองว่าระวังเรื่องการทะเลาะกันในเรื่องของคำว่าครอบครัวหรือบุคคลอื่นนะคะบางทีเผลอๆมันจะไม่ได้ทะเลาะกันเพราะว่าตัวของคุณเองทั้งสองคนอะแต่มันจะเป็นทะเลาะจากปัจจัยอื่นหรือว่าปัจจัยภายนอกที่มันทำส่งผลให้มันมันมีแบบเขาเรียกว่ามี power หรือมีพลังกับกับความสัมพันธ์ของคุณเองนะคะฉะนั้นคนที่เป็นสามีภรรยาคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะต้องระมัดระวังไม่ได้บอกว่าจะต้องเลิกลากันเสมอไปแต่ถ้ามันไม่ก็คือไม่ก็คือไปจากกันแต่ถ้าสมมติคุณทั้งสองคนปรับจูนกันได้แล้วก็มีสติต่อการปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะจบสิ้นนะคะฉะนั้นแค่แบบว่าจำไว้เสมอบางทีบางครั้งเนี่ย คุณต้องแบบมีสติอะค่ะจริงๆคำเดียวเลยไม่ไม่รู้จะพูดคำไหนต้องมีสติอะต่อกันสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้าง สุขภาพช่วงนี้นะคะระวังพวกพื้นภูมิแพ้ หรือว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าระวังพวกปวดสะโพกนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือว่าในเรื่องของน้ำหนักขึ้นแต่บางคนนะบางท่านไม่ใช่ว่าทุกคนเนาะบางคนอาจจะกำลังมีบุตรมีลูกหรือท้องอยู่ก็ได้หรือมีโอกาสตั้งครรภ์นะคะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะบางคนบอกไม่อยากตั้งครรภ์แต่ป้องกันแล้วก็ ก็คงไม่ตั้งละค่ะแต่แต่คือไพ่ขึ้นว่าบางคนอาจจะแบบว่า plan จะมี baby ตั้งครรภ์หรือบางคนอาจจะบอกว่าเออไม่ได้ตั้งครรภ์ค่ะแต่มีลูกสุนัขมาค่ะมีสรรพสัตว์มาอ๋อก็ได้แต่นี่เราพูดถึงเรื่องสุขภาพกิ่งฟ้ามองว่าน้ำหนักมีโอกาสที่จะขึ้นบางคนอาจจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือ enjoy eating แต่พอน้ำหนักขึ้นเหมือนที่กิ่งฟ้าเป็นกิ่งฟ้าพยายามลดน้ำหนักมาให้ลงกว่าเดิมเนาะลดไปเป็นสิบกว่าโลเลยคือกิ่งฟ้าเพราะว่าอันดับแรกเลยบางทีการนอนหรือการนอนกรนน่ะมันเกิดขึ้นบางทีนอนหลับไม่เพียงพอหรือบางทีนอนเหมือนจะเพียงพอนะแต่ก็แบบตื่นมาคอแห้งทีเดียวแล้วก็เหมือนหยุดหายใจขณะหลับต้องระวังคือไพ่มันขึ้นในเตือนลักษณะของคำว่าน้ำหนักขึ้นแล้วมันจะส่งผลต่อสุขภาพของเราได้หมดเลยแม้กระทั่งสภาวะจิตใจได้ด้วยนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของคำว่าผิวหนังภูมิแพ้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกแล้วกันนะแล้วก็เรื่องปวดขมับเบ้าตาค่าสายตาเปลี่ยนหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวเรื่องดวงตาต่างๆต้องระวังนิดนึงแต่บางคนอาจจะมีโอกาสไปเสริมสวยเสริมหล่อทำศัลยกรรมทำหัตถการก็เป็นสิทธิ์ของคุณแค่ต้องเลือกแพทย์หรือคลินิกที่ไว้ใจได้เท่านั้นเองโอเคถัดไปการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอการทำบุญน่ะมันแล้วแต่คุณคุณจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของคุณได้หมดเลยอนุโมทนาบุญด้วยแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกว่าเวลาเราทำบุญน่ะกิ่งฟ้าจะเรียงลำดับให้ถูกต้องกิ่งฟ้าจะทำกับคนที่สำคัญก่อนก็คืออาจจะเป็นคนที่มีพระคุณก่อนบางคนเป็นพ่อแม่บางคนเป็นพ่อแม่บุญธรรมบางคนเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่มีพระคุณหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ใครที่ดีกับเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขากลับแต่กิ่งฟ้าพูดเสมอแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันอันนี้เข้าใจมากๆฉะนั้นทำทุกอย่างทำเท่าที่เราไหวทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะใครดีกับเราให้ดีกลับแค่นั้นเองถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เราแต่กิ่งฟ้าจะดูให้ว่าในเดือนนี้ทำกับอะไรดีนะคะการทำบุญต้องทำแบบโดยที่เราไม่เดือดร้อนหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงแนะนำนะไพ่อ่ะจะขึ้นลักษณะคำว่า
ทำบุญกับเรื่องของกินของบริโภค บางคนอาจจะทำบุญตักบาตรบางคนอาจจะเป็นการถวายเพลหรือของกินของบริโภคข้าวสารอาหารแห้งก็ได้ แต่บางคนบอกว่าอยากทำกับคนเป็นแบบคนยากไร้ก็ทำได้ แต่เน้นของกินของบริโภคทำกับสรรพสัตว์ได้ไหมพวกช้างหมาแมวหรือว่าสรรพสัตว์อื่นได้ค่ะทำทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งจะยิ่งดีนะ แนะนำให้ทำเกี่ยวกับเรื่องของกินทุกชนิดค่ะ ของกินของบริโภคน้ำเครื่องดื่มของที่แบบบริโภคเข้าไปนะคะทำบุญตรงจุดนั้นก็ได้หรือพวกโรงทานต่างๆ ก็ดีอนุโมทนาบุญด้วย ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยนะคะ การสวดมนต์ก็สำคัญ การสวดมนต์กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใต้ YouTube เสมอ เสริมพระคาถาเงินล้านเป็นบทเสริมนะคะ พระคาถาเงินล้านสัก เก้าถึงสามสิบ จบต่อวันได้ หรือมากกว่า สามสิบ จบก็ได้ ก็ยิ่งดีต่อตัวเรา อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นอกนั้นไม่มีอะไรค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็อย่าลืมกระทำในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้สติในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ในตัวของตัวเองนะคะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนการเดอะเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้นะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ